สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้อ้ายปากห้วยจะพามายามกบครับดักกบไว้เมื่อวานนี่ครับ เอาเหยื่อปลาเข็งเป็นดักครับ นี่คือ วิธีดักกบอยู่ในหนองครับ หากินน้ำปลาครับ นี่ครับผ่านลาดครับบรรณาคำไส้ครับ เพื่อนพามาใส่กบครับ
ปลาช่อนก็เข้า
ปลาข้อกับเขาเพื่อนว่าครับปลาคอปลาช่อนครับปลาคอ
ปลาดุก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 
อู้ใส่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 
สองตัวสองตัว
เอามาชมมาชม
สองตัวครับสองตัว
โอ้โหสองตัวเลยครับ
สองตัว ปลาดุกก็เข้าครับปลาดุกก็เข้า
กบก็มีกบก็ ปลาดุกครับปลาดุกครับนี่คือผ่านลาดครับกบสองตัวเลยครับนี่ครับ สวยงามเลยครับอุ้ยนี่ครับผ่านลาดครับนี่ อย่าลืมฝากติดตามอ้ายปากห้วยด้วยนะครับอยู่ในช่อง YouTube ครับ นี่คือผ่านลาดครับ อย่าลืมกดตะไคร่ให้นำนะครับเอ้ยกดเนี้ยก็
หัวสิงไข่
หัวสิไข่โอ้ยแมนแมนแมน นี่ครับวิถีวิถีของชาวบ้านครับ หากินแบบง่ายๆตามธรรมชาติครับ
ตายไม่ได้
ไปอีกครับไปอีกเพื่อนพาไปอีกครับ ไปชมเลยครับมื้อนี้ครับ มื้อนี้เราหากินอยู่ทั้งบกครับ ทั้งบกทั้งป่าตามธรรมชาติ นับทองไร่ทองหน้าครับ ชาวอีสานเนาะ หากินแบบง่ายๆเรียบๆให้เรามาใส่เบ็ดนี่ โอ้ยใครอยู่คนบ่หลักยามเบ็ดเด้นี่ ถือบ่ครับ ถือกระปูน้ำอีก
เอาหนึ่งแต้มหนึ่งแต้ม
อู้ได้มาเยอะเลยครับมีทั้งพวกกระปูมีทั้งปลามีทั้งกบ
ปลาเก่าเนาะ
ปลากระเข่าบ้านนี้
หนึ่งแต้มครับกันหนึ่ง
ปลาบ่
กับปูปลา
กบมีบ่
นี่หนึ่งตัว
กบหนึ่งตัวครับพี่น้องครับ
หนึ่งตัว
อ่า
หนึ่งตัวครับ
หลังที่สามพี่น้องหลังที่สามจะพามาเบิ่งหลังที่สามครับพี่น้องจากผ้าลาดครับเอาขึ้นมาเลยครับ นี่วิธีดักกบบริสร้างภาพครับใส่ไปยี่สิบกว่าหลังเดี๋ยวผมจะพาไปติดตามไปเบิ่งครับ
ไอเอกเลยครับ
อุ้ยตัวบักใจพี่น้องจะจะสั่นจะสั่นโซ่โซ่อุ้ยพี่น้องกบ กบปลาพี่น้อง
สอง
สองตัวครับ มากับนายพรานเพิ่นครับเพิ่นมา วิถี ชีวิตนี่พรานอีกผู้หนึ่งครับ
เป็นจังได สองหลังหนึ่งกับสอง
เด็กเขาหลังละสองตัว